สมัยยิ่งลักษณ์ลำบากผ่อนทั้งบ้านผ่อนทั้งรถค่ะ สมัยสบายสบายไม่ต้องผ่อนอะไรเลย เพราะว่ามันโดนยึดหมดแล้ว
นอนขายเลยครับนี่สบายขนาดครับ ขายของยุคนี้ครับ เบิ้งครับ แล้วนอนขายเลยเด้นั่น
แต่ก่อนขายของลำบากครับทุกมื้อนี้ขายของสบายสบายครับผม
มาเบิ้งครับนี่ นี่ สบายครับขายของ
โอ้
บ่ค่อยลำบากเลย
นอนขายเลยครับนี่สบายขนาดครับ ขายของยุคนี้ครับ เบิ้งครับ แล้วนอนขายเลยเด้นั่น
แต่ก่อนขายของลำบากครับทุกมื้อนี้ขายของสบายสบายครับผม
มาเบิ้งครับนี่ นี่ สบายครับขายของ
โอ้
บ่ค่อยลำบากเลย
ถ้าเลยขายอยู่มาท่าน ถามมึงขายได้พอสามหอยังนะ นั่น
ดูดูเศรษฐกิจครับห่อละสิบบาท
เออ
สามห่อยี่สิบ
แมน
โอ้โห
<laughs> นี่ลดลดลงอีกนะครับนี่
ดู
ครับ
หูบอครับลำบากไปเลยครับตอนนี้
อืม
เออแม่น
นาน เออ
ธนาคารนี่ยังกับปิดเนี่ยในระบบนอกระบบ
เออ
เออปิดนี่มันเหมิด
อืม
บ่แม่นสิเอาสบายแต่ผู้เดียว นะจ๊ะเออ
พูดดังๆก่อน
ตั้งแต่ลูกค้ายังบอกว่าไม่ชอบเลย วัยรุ่นวัยรุ่น หยุดก่อนห้าคนถามแป๊บหนึ่ง มีความคิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ลูก